สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราได้ มาลงแปลงของเกษตรกรนะคะตำบลบุ่งหวาย แปลงเกษตรกรของนางทองอินนะคะ บุษภาคนะคะ ทางทีมงานนะคะเจ้าหน้าที่โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะแต่มาเยี่ยมชมแปลงเดี๋ยวมื้อนี้นะคะพ่อ ณรงค์นะคะ พอดีแม่ทองอินเพิ่นบ่อยู่นะคะพ่อนรงค์บุษภาคนะคะเพิ่นจะเป็นคนพาเฮาเบิ่งแปลงเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวเฮาไปชมกันเลยว่าในแปลงนั้นมีหยังแน่นะคะ ที่เพิ่นได้เฮ็ดโครงการเขาโครงการเพิ่นได้เฮ็ดหยังแน่นะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ พ่อบอกให้ฟังเนี่ยว่าคือจังไดคืออยู่ๆคือได้ไปสมัครเขาโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะพ่อ
เรื่องเขาโครงการทฤษฎีใหม่นี่เนาะเดิมๆมันก็มีต้นทุนอยู่เก่าอยู่แล้วก็คือจัง ว่าความพอเพียงของ
ค่ะความพอเพียง
พระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าเพิ่นได้ รณรงค์มาตลอดเฮาก็เฮ็ด
ค่ะ
ไปแล้วบางส่วน
ค่ะ
พอดีมีโครงการนี้มานี่ก็เลยสนใจว่า โครงการทฤษฎีใหม่นี่ของพระเจ้าอยู่หัวนี่ ก็คือส่วนที่มันขาดอยู่นี่ก็คือเรื่องของน้ำ
ค่ะเรื่องของน้ำเนาะ
เรื่องของสระ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีแต่โคกอย่างเดียวอยู่นี่กับหน้าแน่เล็กน้อย
อืม
ยังขาดอยู่หนอง
ขาดน้องเนาะขาดน้องน้ำ
บาดนี้เรื่องว่าเพิ่นสิซอยสนับสนุนเรื่องที่มีความสนใจนี่ก็เลยอยากเข้าโครงการ
อืม
อยากได้หนองมาเพิ่มเติมก็สิปลูกของยามแล้ง
ค่ะ อืม
เก็บน้ำไว้ปลูกยามแล้งเลี้ยง
บอกยังไงน้ำเฮามันก็บ่พอเนาะ
แม่เลี้ยงสัตว์น้ำสัตว์หยังไป
อ่า อ่า เลี้ยงปลาเนาะ
ควบคู่กันไป
ค่ะ
มันก็จะเข้าในรูปแบบว่า อันน้องมีน้องมีหน้ามีโคก
ค่ะ
เรื่องของทฤษฎีใหม่เรื่องของ อาหาร
เออ
เรื่องของอาหารนี่กินนี่บ่ได้ขายก็ยังได้กิน
เออ
นะ
เราพ่อได้เขาโครงการนี้แล้วเนี่ยพ่อได้ ส่งขายจังไดแน่นะคะมีช่วงนี้นะมีขายนอกจากมันแล้วพ่อขายหยังเนี่ย
เว้าเรื่อง ขายเนาะระยะคือยังเฮาวางแผนไว้คือยังระยะยาวเฮาก็ปลูกมันเป็นปี
ค่ะ ค่ะเป็นปีเนาะ
ช่วงเป็นรายเดือนสันนี่ก็เส้นมีพริกมีเขือมีบักละขี้นก
ค่ะ อ่า อืม
มีของสวนทั่วฟักยาวก็ค่อยลงเป็นระยะไปถามว่าได้หลายบ่ก็บ่ได้หลาย
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่ว่าก็ซ้ำว่า200 300ต่อมื้อสิ
อืม อืม
ก็พอแต่ได้จุนเจือครอบครัว
ค่ะ เรา
ไปมีรายได้น้อยหลาย
จะได้กินแล้วเขาก็มีรายได้เนาะแต่ละมื้ออย่างหน่อยก็200-300เนาะแล้วเช่นขายบางพริกนี่ก็
รายได้น้อยหลายจังซี่มันก็ยังไข่
ค่ะ
ว่าแต่มันได้
ค่ะ
ก็ดีกว่ามันบ่ได้
พริกขาวนี่ส่งตลาดบ่คะพ่อหรือส่งจังไหน
ช่วงนี้พริกขาวนี่ส่งตลาดมันลง35เดือนบ่มีราคามันลง
ค่ะ โลละ35 บาท
เก็บได้มื้อละถุง2ถุงมื้อละ500 600
อ่าเออนั่นสิก็ดี
บักเขือแน่
อ่า
ถุงหนึ่งถุงละ150
ค่ะ
2ถุงก็300
อืม
จังซี่ก็รอเบิ่ง ทฤษฎีใหม่เพิ่นเฮ็ดหนองนาให้นี่สาให้นี่มันสิกว้างสิกว้างส่ำใดสิปลูกหยังเพิ่มเติมกันไปอีก
จ้ะ ค่ะ
น้ำมันสิดีบ่
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรออยู่
รอเบิ่งเนาะ
แต่ว่าม่วนรายได้ประจำรายวันก็ซ้ำๆแนมเห็นนี่ล่ะ
ค่ะก็จะมีบักพริกบักเขือ
นี่
บักพริกบักเขือมะระขี้นกเนาะมะระเป็นที่พ่อปลูกเนาะมะระขี้นก
ละขี่นกม่วนจังซี่ ตัวข้าวปุ่น
บักทั่วมีบักทั่วนำนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง
มีเขือเปาะ
เขือเปาะ
มีพริก
ค่ะบักพริกแดงเนาะมีบักพริกแดงนำแต่ว่าหลักๆกับบักพริกขาวนี่ตอนนี้ขายส่งได้แล้วนะคะบักพริกขาวบักเขือ
ขาวนี่
ขายส่งได้แล้วนะคะ
มันจะเป็นพริกที่ค่อนข้างอายุมันสิยืน
อืม
แล้วก็หน้าฝนนี่มันสิแตกมันก็บ่ค่อยถือฝนก็บ่ค่อยเสียหายง่าย
ค่ะเดี๋ยว
ไปตก
เราจะมาเบิ่งว่าพ่อมีวิธีการบำรุงรักษาจังใดนะคะ ในเรื่องของการเขาโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ใส่สารเคมีบอนะคะ เดี๋ยวเรามาถามพ่อเบิ่งในการบำรุงเดี๋ยวพามาเบิ่งเลยนะคะบำรุงนี่พ่อส่วนมากพ่อสิใส่เป็นจังใดคะหู
เรื่องมากก็มีแต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเขาเลี้ยงงัวแน่เขาก็ใส่ เอาขี้งัว มาใส่
เห็นว่า
พวกที่เป็น
หญ้าเราก็บ่ได้ฉีดหญ้านะคะ
ฟาง ห่มฟางห่มหยังลงไปคือตามที่ได้อบรม
อันนี้จะเป็นหุ่มฟาง นะคะหุ่มฟาง
กับห่มฟางแน่ใส่ขี้งัว
ค่ะ
ก็มีน้ำมัก น้ำมักก็มักไว้บ้าน
น้ำมัก
ก็มักไว้อยู่หม่องนี้ก็มีแน่บ่หลายไว้บ้านหลาย
ค่ะ
ก็อาศัยน้ำมักเป็นตัวบำรุง
ค่ะ
มันเป็นบำรุงดินบำรุงต้น อันนี้เราก็ใส่เป็นน้ำมักสลายกลัว
โอเคค่ะ
ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านณรงค์บุษภาค จากแปลงนางทองอินบุษภาคเกษตรกร 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ